สวัสดีครับท่านที่ชื่นชอบหนังกลางแปลงทุกท่านนะครับวันนี้ช่องรวมเรื่องราวหนังกลางแปลงของเรานะครับ ก็มาอัปเดตข่าวความเคลื่อนไหวของวงการหนังกลางแปลงอีสานใต้กันหน่อยนะครับ วันนี้ก็ เป็นการอัปเดตหน่วยหนังกลางแปลง คมสันต์ พจน์ฟิล์มภาพยนตร์นะครับอำเภอละหานทราย จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ซึ่งคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สองแล้วนะครับสำหรับช่องเรานะครับ ที่ได้ทำเรื่องราวเกี่ยวกับ พจน์ฟิล์มภาพยนตร์นะครับหรือคมสันต์ พจน์ฟิล์มภาพยนตร์นะครับ ซึ่งเป็นหน่วยหนังกลางแปลงนะครับที่มี รถหน่วยก็ขนาดในภาพนี้นะครับแล้วก็มีจอใหญ่อยู่ประมาณสิบหกเมตรนะครับ แล้วก็ในหน้างานปีนี้นะครับก็ได้ปรับปรุงระบบไฟนะครับที่เห็นในคลิปนะครับ แล้วก็ระบบแสงสีเสียงต่างๆนะครับมากมายเลยนะครับสำหรับหน่วยพจน์ฟิล์มภาพยนตร์อำเภอละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ รับจัดฉายภาพยนตร์อยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นหนังไทยจีนฝรั่งหนังเก่าหนังใหม่นะครับก็โทรไปสอบถามกันได้นะครับสำหรับเบอร์โทรติดต่อทางช่องก็จะทิ้งไว้ที่ใต้คลิปนะครับเลื่อนลงไปก็จะเจอนะครับงานพจน์ฟิล์มภาพยนตร์หรือคมสันต์ภาพยนตร์นะครับ ซึ่งวันนี้ก็มีชื่ออยู่สองชื่อนะครับ คมสันต์ภาพยนตร์แล้วก็พจน์ฟิล์มภาพยนตร์นะครับซึ่งเป็นหน่วยใหญ่ๆอีกหน่วยหนึ่งนะครับอยู่ในเขตจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ สำหรับแฟนๆ เอฟ ซี นะครับที่อยู่ในเขตบุรีรัมย์สุรินทร์นครราชสีมาครับอยากจะหาหนังจอสวยๆ ภาพชัดๆเสียงดีๆสักจอหนึ่งนะครับก็แนะนำเลยนะครับ พจน์ฟิล์มภาพยนตร์อำเภอละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ โทรไปสอบถามตกลงราคากันได้นะครับสำหรับท่านที่มีงานการครั้งใดก็อย่าลืมกันนะครับ เพื่อเป็นการช่วยหนังกลางแปลงให้คงอยู่คู่ประเทศไทยไปนานๆนะครับ สำหรับคลิปอัปเดตข่าวความเคลื่อนไหวของ คมสันต์ พจน์ฟิล์มภาพยนตร์อำเภอละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์วันนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับถ้าชื่นชอบในการนำเสนอช่องเราก็กดติดตามไว้เลยนะครับทางช่องเราจะ นำหน่วยหนังกลางแปลงนะครับทุกหน่วยในประเทศไทยนะครับที่มีข้อมูลนำมาไว้ที่นี่ให้เยอะที่สุดนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ